สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แพรมาอีกแล้วนะคะ วันนี้แพรก็จะมาบอก เจ็ด ขั้นตอนของ มนุษย์ สิบ ล้านด้วยอะไรด้วยอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนี้ออนไลน์กำลังมาแรงมากเลย เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะทราบกันดี ทีนี้แพรก็จะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะคะ ว่าเราจะทำเอ่อออนไลน์ยังไง สื่อในการที่เราจะทำเป็นการที่เราจะหารายได้เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ข้อแรกก็คืออันนี้เป็น เจ็ด ขั้นตอนในการที่เราจะทำเป็นมนุษย์ สิบ ล้านด้วยอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อแรกก็คือเราต้องมีน่านน้ำเป็นของตัวเองค่ะ เช่นอย่างเราก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มของเรา เช่นอย่างของแพรอย่างเงี้ย แพรเรียนบัญชีมาใช่ไหมคะ แพรก็จะมีเพื่อนในกลุ่มที่เป็นบัญชีด้วยกัน หรือว่าเป็นคนที่ชอบในแนวเดียวกัน เช่น ชอบเรื่อง beauty ชอบเรื่องการ skin ชอบเรื่องสุขภาพ healthy หรือว่าชอบดูแลสุขภาพ ชอบเอ่อเกี่ยวกับความสวยความงาม แล้วก็เรื่อง จะทำยังไงที่เราจะพัฒนาตัวเองให้สู่ ให้สูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปขั้นที่สองนะคะ ก็คือเราต้องวางตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ หมายความว่าเราต้องวางตัวเองเป็น expert แต่ว่าก่อนที่เราจะเป็น expert ได้เนี่ย เราต้องมีความรู้ เราต้องอ่านหนังสือเยอะมาก อ่านเป็นตั้งๆเลยนะคะ หรือว่าเราต้องเอ่อไปแชร์เทคนิคจากคนที่เขาสำเร็จ หรือว่าคนที่เขาเอ่อมีความรู้ทางด้านนั้นจริงๆมา โดยที่เราจะต้องอ่าน แล้วก็มีความเข้าใจในสิ่งสิ่งนั้น เพื่อที่จะมาบอก แล้วก็มามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ อันนี้ก็คือเราต้องวางตัวเองค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่เราต้องมีความที่จะต้องรู้จริงด้วยนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ข้อที่สามก็คือต้องทำให้เป็นระบบอัตโนมัติ สมัยนี้นะคะ การที่เราจะทำเอ่ออย่างที่อาทิเช่นอย่างทำบางคนเขาทำเป็นหนังสือเสียงเนี้ยค่ะ แล้วก็ขายทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าเราจะเอาของไปขายทางอินเทอร์เน็ต อันเนี้ยคือมันจะมีระบบที่จะช่วยในการ support อันนี้เราไม่ต้องยุ่งยากอะไร หรือว่า คือเราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำงานได้ตลอดนะคะ ส่วนข้อที่สี่ก็คือจ้างฟรีแลนซ์ จ้างฟรีแลนซ์ในกรณีที่เราทำธุรกิจใหญ่โต แล้วเราต้องอะไรที่มันเป็นงานยากๆ ยุ่งยากอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จ้างเขาหมดเลย อันนี้คือมันจะทำให้เราไปได้เร็ว แล้วว่าสิ่งที่เรา จะต้องทำจริงๆก็คือคิดเรื่องการตลาด แล้วทีเนี้ยคิดเรื่องการตลาดก็คือเราต้องใช้ไอเดียค่ะ คือเราต้องมา manage ในสิ่งที่มันมีความสำคัญ ส่วนอันไหนที่มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเงี้ย เราก็จ้างคนอื่นเขาทำไปเลยนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ คือการสร้างเนื้อหาที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ ทีเนี้ยอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องคอนเทนต์ ในบางทีนะคะ การที่เราจะคิดคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราต้องมีความรู้ในเรื่องเรื่องนั้น หรือไม่เราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะมาถ่ายทอดให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไป คืออันเนี้ยบางทีเนี่ย การที่เรามีเนื้อหาหรือว่าการที่เราเตรียมข้อมูล หรือว่าการที่เราอ่านเยอะหรือว่าการที่เราฟังเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะมาเขียนคอนเทนต์แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆฟังได้ต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนว่าเราก็สามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะคะ ต่อข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อหกก็คือการเลือกธุรกิจที่ขยายได้โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม เช่นอะไรรู้ไหมคะ คือการทำคอร์สออนไลน์ที่เป็นการให้คุณค่าความรู้หรือว่าการทำ การทำอะไรก็ได้ที่เรามีความเชี่ยวชาญหรือว่าเรามีความถนัดหรือว่าเรามีความอยากจะทำหรือว่าเราอยากที่จะมีความรู้ในเรื่องเรื่องนั้น เราก็ทำเป็นคอร์สนะคะทำเป็นคอร์สออนไลน์เลย แล้วก็สามารถที่จะขาย วางขายได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือเจ็ด ขั้นตอนที่เจ็ดก็คือการโฟกัสการสร้างรายได้ การโฟกัสในการสร้างรายได้ก็จะมีจะมีวิธีการทำอยู่นะคะ ไปศึกษากันดูนะคะ แต่ว่าการที่เราโฟกัสทำเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ เราต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ คือเราต้องคิดอยู่เสมอค่ะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา แล้วก็ในระหว่างทางถ้าเพื่อนๆรู้สึกเหนื่อยหรือท้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าเพิ่งหยุดนะคะ เพราะว่าเราต้องคิดต่อไปนะคะ อนาคตยังไงถึงแม้ว่าเราอ่ะไม่ได้ทำวันนี้ แต่ว่าอนาคตเราก็ต้องทำมันอยู่ดีนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ วันนี้แพรก็มาแชร์ เรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ หวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ยังไงวันนี้ต้องเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เจ็ดขั้นตอนในการที่เราจะเป็นมนุษย์สิบล้านได้ด้วยอินเทอร์เน็ตนะคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆสร้างผลงานเราต้องเป็นผู้สร้างนะคะ อย่าเป็นผู้เสพอย่างเดียว อันนี้จะเป็นประโยชน์มากค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พบกันค่ะ